เอาละครับ เรามาดูสถานการณ์ที่ตึงเครียดมาก ๆ เลย คาราวานของตระกูลมาจิเดลกำลังแย่เลยนะครับ โดนซุ่มโจมตี
ค่ะ แถวแถวป้อมปราการมอนเตเนโกรเลย กองทัพ undead มาเต็มเลยค่ะ
แล้วประเด็นคือของที่ขนมาด้วยนี่สิครับ ไม่ใช่ของธรรมดาเลย
ใช่ค่ะ มันคือลูกแก้วเนโครแมนเซอร์ ของอันตรายสุดๆเลยนะ
ลูกแก้วเนโครแมนเซอร์ พลังมันขนาดไหนครับเนี่ย
คือพลังงานความตายในนั้นมันเข้มข้นมากค่ะ มากพอจะเปลี่ยน undead ระดับล่างๆ ให้กลายเป็นระดับกลางหรือสูงได้เลย
โหมิน่าล่ะ พวกทหารรับจ้าง undead ถึงอยากได้กันนัก
แน่นอนค่ะ มันเปลี่ยนสมดุลในสนามรบได้เลยนะ
แล้วคนที่ถือกล่องนี้อยู่คือลอร่า มาจิเดล ทายาทลำดับ2อายุแค่ 17 เอง แต่ต้องมาเจออะไรแบบนี้
ค่ะ แล้วดูเหมือนพวก undead นี่วางแผนมาดีมากเลยนะ
ยุทธวิธีของพวกมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็น่าสนใจค่ะ คือพวกมันไปฆ่าชาวบ้านแถวนั้นก่อน แล้วเปลี่ยนให้เป็น undead ระดับต่ำ
อ๋อ เน้นปริมาณเข้าว่า
ใช่ค่ะ เยอะมาก แล้วก็ไม่กลัวตายด้วย โจมตีแบบพลีชีพเลย เหมือนคลื่นซัดเข้ามาเรื่อย
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ๆ มีค่ะ มีนักเวทมนต์ดำอีก 8 คน คอยยิงเวทมนต์จากระยะไกลสนับสนุนด้วย
โห ทั้งปริมาณทั้งคุณภาพเลยสินะครับ แต่ปกติตระกูลมาจิเดลนี่เขาดังไม่ใช่เหรอครับ มีอำนาจพอตัวทำไมครั้งนี้ถึง
นั่นสิคะ จริง ๆ แล้วตระกูลนี้แข็งแกร่งมาก ไม่ค่อยมีใครกล้ายุ่งด้วยหรอกค่ะ
แล้วทำไมครั้งนี้ถึงดูเปราะบางจังครับ
คือพวกเขาจงใจลดการป้องกันลงเองค่ะ เพราะนี่เป็นการเดินทางแบบลับ
เดินทางลับ เพื่ออะไรครับ
ๆ เพื่อจะไปขายลูกแก้วเนโครแมนเซอร์นี่แหละค่ะ ที่ป้อมปราการมอนเทเนโกร
อ๋อ ที่นั่นมันไม่ค่อยเป็นจุดสนใจสินะครับ
ใช่ค่ะ กะว่าจะทำข้อตกลงแบบเงียบๆ พรางตัวเป็นแค่คาราวานพ่อค้าธรรมดาด้วยนะ
ปล่อยข่าวลวงเรื่องสถานที่ไปที่อื่นด้วย
ค่ะ แต่ดูเหมือนความลับจะแตก หรือไม่ก็พวกทหารรับจ้างมีสายข่าวที่ดีมากๆเลย
กลายเป็นว่าแผนพรางตัวกับดึงดูดอันตรายมาเต็มๆเลยนะครับ
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ แม้จะส่งผู้เชี่ยวชาญมาด้วยนะ แต่ก็ต้านทานได้ยาก
ครับ undead เยอะขนาดนั้น แถมมีเวทมนต์ดำอีก ผู้เชี่ยวชาญก็คงลำบากแย่
ค่ะ ตอนนี้เรามาดูที่ตัวลอร่ากันบ้างดีกว่า ข้อมูลน่าสนใจมากเลยนะ
ครับ เห็นว่าเป็นอัจฉริยะเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องการต่อสู้ ทั้งเรื่องธุรกิจเลย อายุ 17 แต่เป็นนักรบขั้น 6 แล้วนะ
ขั้น 6 นี่ฝึกทักษะอัศวินด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งยากกว่าการต่อสู้ปกติอีก
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก ๆสำหรับอายุเท่านี้ แล้วก็เชี่ยวชาญอาวุธเยอะเลย ทั้งหอก โล่ทาวเวอร์ ธนูม้า ดาบโค้ง
โห ครบเครื่องเลย แล้วหน้าตาก็เห็นว่าสวยมากด้วย
ค่ะผิวขาวเหมือนหิมะ ผมทองเป็นลอน ตาสีฟ้าเข้มสูงด้วยนะ ต้อง180กว่าเซนน่ะ
แต่ที่น่าทึ่งกว่าคือเรื่องธุรกิจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เธอช่วยพ่อคือเคลุน บริหารธุรกิจจนกำไรเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ซึ่งในตระกูลมาจิเดลที่เน้นความสามารถทางธุรกิจนี้ก็ส่งผลดีกับพ่อเธอมากๆ
แน่นอนค่ะ ทำให้สถานะทายาทของพ่อเธอแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลย
แต่ถึงจะเก่งแค่ไหนทั้งบู๊ทั้งบุญ นี่คือการต่อสู้จริงครั้งแรกของเธอเลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือปัญหากำลังเผชิญหน้ากับความตายจริง ๆ เป็นครั้งแรกเลย
ความรู้สึกคงจะสิ้นหวังน่าดูนะครับ ถูกล้อมไม่มีทางหนีเลย
ค่ะ และในตอนที่กำลังจะหมดหวังนี้เอง ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น
เรื่องอะไรครับ
จู่ๆก็มีกองทัพ undead อีกกลุ่มโผล่มาค่ะ
อีกกลุ่มมาช่วยพวกแรกเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่ทุกคนตะลึง undead กลุ่มใหม่เนี่ย มันเข้าโจมตี undead กลุ่มแรกที่ล้อมคาราวานอยู่
ฮะโจมตีพวกเดียวกันเองเหรอครับ
มันไม่ใช่พวกเดียวกันค่ะ ลอร่าสังเกตเห็นเลย กลุ่มแรกดูเหมือนชาวบ้าน สัตว์ ที่โดนปลุกเสก อาวุธก็ธรรมดา
แล้วกลุ่มใหม่ล่ะครับ
กลุ่มใหม่นี่รูปร่างสูงใหญ่กว่า ร่างกายเป็นสีเขียวแปลกๆ เหมือนพวกสัตว์อสูรเลย มีเกราะกระดูกสีเขียวด้วย ดูแข็งแกร่งกว่าเยอะเลยค่ะ
สีเขียวดูอันตรายกว่าเดิมอีก
ใช่ค่ะ น่าจะมีพิษด้วย จำนวนก็ไม่น้อยนะ พันกว่าตัวเลย กำลังไล่ฆ่า undead กลุ่มแรกอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
แล้วใครกันที่คำคุมกองทัพอันเดสสีเขียวที่น่ากลัวขนาดนี้
คำตอบอยู่บนเนินเขาใกล้ๆนั่นแหละค่ะ มี undead ตัวใหญ่ยักษ์ตัวหนึ่งยืนอยู่
อันเดสยักษ์
ค่ะ แล้วบนหัวของมันมีคนยืนอยู่สองคน คนหนึ่งใส่เกราะทหารราบเต็มยศ อีกคนใส่ชุดนักเวท
สองคนบนหัว ยังมีอีกไหมครับ
มีอีกค่ะ ที่น่าประหลาดใจกว่าคือในช่องอกของมันน่ะมีคนนั่งอยู่อีกสองคน
ในอกใครบ้างครับนั่น
คนหนึ่งใส่ชุดนักเวทมนต์ดำ อีกคนแต่งตัวเหมือนสาวใช้เลยค่ะ
สี่คนบนอันเดดยักษ์ควบคุมกองทัพอันเดดสีเขียว เหลือเชื่อจริงๆ
ค่ะ แต่ยังไม่ทันที่ใครจะได้ทำอะไร พวกนักเวทมนต์ดำ8คนของกลุ่มแรกน่ะ
อ๋อพวกที่ยิงสนับสนุนอยู่
ใช่ค่ะ พอเห็นว่าโดนขัดขวางก็หันมายิงลำแสงสีดำใส่คนทั้ง4บน undead ยักษ์ทันทีเลย
โจมตีกลุ่มลึกลับนั่นเลยเหรอครับลอร่าเห็นเหตุการณ์นี้ไหม
เห็นค่ะ แล้วเธอก็เป็นห่วงนะ ตะโกนเตือนออกไปด้วย แต่มันไกลเกินไป
ลำแสงสีดำกำลังพุ่งเข้าไปหา
ใช่ค่ะ พุ่งเข้าใส่กลุ่มคนลึกลับทั้ง4คนนั้น ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน โดยเฉพาะลอร่า
โอ้โหสถานการณ์พลิกผันไปหมดเลยนะครับจากกำลังจะแพ้กลายเป็นมีคนมาช่วยแบบงงๆแต่ก็กำลังจะโดนโจมตีซะเองทิ้งปมไว้เลยว่ากลุ่มคนลึกลับนี้เป็นใครกันแน่ต้องการอะไรกันแน่แล้วจะรอดจากการโจมตีนี้ได้หรือเปล่าน่าติดตามจริงๆครับ